Japan aroi sudsud
รายการ Japan อร่อยสุดๆ สัปดาห์นี้ขอนำเสนอร้านเนื้อย่างและสเต็กเนื้อแสนอร่อยที่โตเกียว พร้อมแล้วไปที่ร้านแรกที่ย่านอากิฮาบาระกันได้เลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ให้ทายว่าเราอยู่กันที่ไหนเราแต่งตัวที่คืออาโนเนะอันนี้ก็แบบแนวแบบอะไรนะ
อ่า
ลูฟี่หรือเปล่า
อะไร ลูฟี่ลูฟี่อ่า
พี่อ้อมก็แบบจัดเต็มมาเลยนะคะแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ย่านเขาเรียกว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นของชาวโตเกียวนะคะอากิฮาบาระนั่นเองและแน่นอนค่ะมาอากิฮาบาระนะคะ
อ่า อือหือ
เราก็ไม่ได้พาดูแต่แบบว่าตุ๊กตาอย่างเดียว
อ่า
เราก็ต้องมาหาของกินด้วย ของกินเราไม่ได้ธรรมดา
อะไรเอ่ยป้ายใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากนะคะ ของเราสายเนื้อนั่นเองนะคะ เรามาที่ร้าน
ใช่แล้ว
Takeru นะคะสาขาอากิฮาบาระค่ะ ที่นี่นะคะได้ข่าวว่าจะมีเนื้อนี่แบบเขาเรียกว่าเป็น limited เลยเสิร์ฟนะคะจานหนึ่งอะเฉพาะเนื้อ1
อ่า
กิโล
ฮะ
จริง
จริงเหรอพี่อ้อม
จริงจริงวันนี้เรานัดแบบนายนะคะ กับกูรูพี่ปูมาถล่มกันเพราะเราลองดูว่าไอเนื้อ1 กิโลมันจะเด็ดขนาดไหนโอ้โห
นั่นสิ พี่อ้อมจานมันใหญ่มาก
แต่ว่าเราผู้ดีเราสั่งสเต็กกัน
โอเค
เราจะกินอะไร
เรา ง่ายๆแน่นอนเราเป็นช้างเออ number one number one
เราอยากกินเซอร์ลอย อันนี้อะไรช้างอะไรเอ้ยเก๋ๆเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า
ไปละดีกว่า
ตามไปดูเมนูกันนะคะ
ร้าน Takeru นั้นเป็นร้านที่เสิร์ฟข้าวหน้าสเต็กเนื้อจานยักษ์หนัก 1 กิโลกรัม โดยกำหนดเพียง 5 ที่ต่อวันเท่านั้น ด้วยจุดขายนี้จึงทำให้ร้านเป็นที่นิยมในวัยรุ่นญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก
เย
ครับผมเต็มเลย
้มาแล้ว
อ่า
นี่ฮะ
อะไรเนี่ยหนุ่มๆเขายกกันถ้วยเป็นแบบว่าเป็นแนวถ้วย
เปล่านี้คือ ใช่อันนี้เนื้อ1 กิโลฮะ
1 กิโลกรัมเบาๆ
อันนี้เนื้อ
ใช่
ชิวๆ
อันนี้เนื้อไม่รู้กี่โล
โอ้โห
อันนี้ถึงโลไหมเนี่ยเฮ้อ
อันนี้ก็1 กิโลเหมือนกันของพี่ปูอ่ะ1
แต่หนักนะเนี่ย
หนักเหรอ
กิโลจริงๆ
1 กิโลทั้งคู่
แต่ของเราแบบอย่างที่บอกไปว่าเรามาจากแบบ
<laughs> 1 กิโลทั้งคู่
เบาๆถูกต้องค่ะ
ผู้ดีสเต็ก แต่ว่าแบบว่าชุ่มฉ่ำมากของชี่เนี่ยของเราสั่งไซส์ L กัน
ไซส์ L
นี่เป็นเนื้อช้าง
อ่าฮะ
ของพี่อ้อมเป็นเซอร์รอย
เสื้อรอย
กินกันดีกว่าพร้อมหรือยังคะหนุ่ม
พร้อมแล้ว
เอายังคะ
ๆ
ครับ
อิตาดากิมา
อิตาดากิมาเย่
มาส ยา
คนยืนนะคะ
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเขามีเครื่องปรุงด้วยใช่
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change.
น้ำจิ้มหรือเขาเรียกว่าอะไรเครื่องเคียงสูตรเด็ดของชี่นะคะ นี่มีหลากหลายเลยแต่เราชอบวันนี้มันคล้ายๆกระเทียมเจียวบ้านเราดิ เปิดมาฟ้าบนี่แหละแล้วเราก็ควานไปข้างล่างก็จะเจอถันมะนาวหอมเจียวและกระเทียมเจียว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันงาใส่เข้ามานิดนึง ปิดฝา แล้วก็เนี่ย กระเทียมซอยสไลด์บางๆ เจียว ใส่เข้าไปหน่อย ตามด้วย อะไรเนี่ย แล้วก็จะ mix and match ให้หมด เกลือ มันมีอะไรมีเกลือ มีพริกไทย แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรกระเทียม นี่แหละ ใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากัน กินกับข้าวกับสเต็กรับรอง เด็ดเวอร์
อย่างที่บอกไปนะคะร้าน Takeru เนี่ยนะคะมีหลายสาขามากเลยบนในโตเกียวเนี่ยแต่ว่าเราเลือกมาแนะนำที่อากิฮาบาระเพราะว่า
อากิฮาบาระ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้แนะนำร้านอาหารแถวๆนี้แล้วทีนี้แบบคนไทยมาที่ย่านเนี้ยบ่อยคือแบบมาช้อปปิ้งมาซื้อของมาดูอนิเมะมาอะไรมากมาย
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ก็เลยคิดว่าเออมันต้องมีสักมื้อหนึ่งที่แบบว่าอิ่มอร่อยราคาถูกแล้วก็แบบ
ค่ะ
จุใจแบบเนี้ยเออก็เลยแนะนำร้านนี้เลยนะคะ
คุ้มค่า
Takeru เห็นเด่นชัดมากป้ายเนื้อนี่ใหญ่อลังการสุดยอด
ใช่ใช่
ถ้าใครอยากมากินเนื้อจานละ1 กิโลเหมือนพี่ปูกับพี่นายนะให้มาเร็วนิดนึงหรือไม่แน่ใจว่าเขา reserve ได้ไหม
ไม่ได้เขาให้
reserve ไม่ได้หรอต้องมาคิว
walk in เข้ามา
อ๋อต้องมาคิวเท่านั้น
แต่ว่าถ้ามาเร็วๆอ่ะก่อนเที่ยงอาจจะได้กิน
มาลุ้นเอา
อ๋อต่อแถวหน่อยนะแต่ว่าถ้างั้นก็กินสเต็กเหมือนพี่อ้อมกับพี่กินก็ได้อัน
อืม มาหามือ
อร่อยมาก
นี้อร่อยมาก
ใช่ไหม
ribeye กับ chuck นะไม่แพงอร่อยด้วยซุปอร่อยมาก
ใช่
ส่วนคนนั้นหมดแล้วเหรอคะเนื้อ1 กิโลเนี่ย
เหลือข้าวฮะ
เอาก่อนข้าวไปไหน
เหลือข้าว
เดี๋ยวข้าวตามเหรอ
เหลือข้าวจำนวนมากอยู่
เหลือข้าวพี่ปูก็กินเนื้อหมดแล้ว อะไรกันกินหมดละ พี่เร็วๆเราสู้ๆ
อันนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมมันฝรั่ง ค่ะเดี๋ยวพี่อ้อมพาไปชมวิวต่อนะคะ วันนี้ขอตัวกินก่อนนะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนอร่อยสมกับสโลแกนของพวกเรานะ
สำหรับความอร่อยที่ไม่ควรพลาดในแต่ละย่านของญี่ปุ่น
กับรายการ
เจ๊แปดอร่อยสุดๆ
เย้
สุดยอดเลย
Japan อร่อยสุดๆ
ต่อไปเรามาต่อกันที่ร้านเนื้อย่างชื่อดังขวัญใจชาวทำงานที่ย่านชิบูย่ากัน
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชิบูย่านะครับใจกลางโตเกียวเลยนะครับ วันนี้นะครับมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็เป็นร้านเพื่อนของเรานั่นเองเคยมากินแล้วนะครับเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรามาชิบูย่าก็เลยนึกถึงร้านเนื้อของเขานั่นเองนะครับ ร้านนี้นะครับเด็ดตรงที่เป็น wagyu นะครับมาจากทางมิยาซากิแล้วก็รอบๆโตเกียวนะครับ เราจะไปกินโฮริมอนกูกันนะครับกูรูพี่อ้อมแล้วก็น้องๆรออยู่ที่ร้านแล้วตามพี่ปูกันมาเลยมา
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
อะไรเต็มไปหมดเลยพี่ปูเผลอแป๊บเดียวนี่แบบมาจัดเต็มม
มาเต็มอ่ะ
ได
าก
้
ล้มวัวมาทั้งตัว
โอ้โห
เออล้ม
เพราะว่าร้านนี้เป็นหมู่ของเรานั่นเอง
โอ้ยเป็น
นู่
เป็นหมู่เรา
หมูเลยนะคะ
เป็นหมู่เป็นหมู่
Tokyo ก็มี
อ่า
ไม่ใช่แค่ osaka ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเด็ดขนาดนี้
ร้านนี้ เหมือนเดิมเลยเนาะที่เราจะมา Tokyo ก็ต้องมากินโฮโรมอนกู
ค่ะ
GU นั่นเองก็คือกู
โอ้
กูมันมีความหมายนะพี่อ้อม
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็จะแปลว่าเพื่อนแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะหมายถึงว่ากู๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเป็นภาษาไทย
กู
ไม่มีความ
นั่นแหละกูเอง
เป็นภาษาโบราณภาษาสมัยก่อน
นั่นแหละ
ถือว่าภาษาสุภาพเหมือนกัน
ใช่เขาถึงบอกว่าร้านเขาเนี่ยดีไม่ดีก็รู้แล้วกันว่าไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ
เออ
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มไม่ต้องจิ้มกินสดๆเลย
ไม่มีน้ำจิ้มให้
ใช่แล้ว
กินไปแล้วปิ้งแล้วกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เต็ม
สุดยอดมาก
เต็มโต๊ะมาก
เนาะ
ร้านนี้นะคะพี่อ้อมเนี่ย
อืม
กับหมายถึงพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเคยไปกินมาแล้วเมื่อสัก3
อืม
ปีที่แล้วแต่อีกสาขาหนึ่งแต่วันนี้พี่ปุ๊กบอกว่าเอ้ยรู้ไหมว่าจริงๆแล้วร้านเนี้ยมีที่ชิบูย่าพี่บอกเอ้ยไม่รู้เลยไหนๆเราก็แบบมาชิบูย่าแล้วไงเราก็แบบพามาหน่อยละกัน
ใช่ อืม มาสักหน่อย
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะขอเริ่มเลยแล้วกันนะ
ใช่ กำลัง
เริ่ม
พร้อมไหม
จะบอกเลยว่าต้องเริ่มแล้วอ่ะ
ที่อะไรก่อนดี
เริ่มแล้ว
ต้องเริ่ม
กิ
เริ่มแล้ว
แล้วอ่ะ
วซัง
กิวตันค่ะกิว
กิว
อ๋อ
ตัน
ตัน
กิวตันกิวตันเอาฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีถู
ไปเลย
กิวตัน
โอ้
อ้าว หนาหนามากอ่ะ
อวบอัน
มันต้องครบส่วนครบชิ้นครบคนนะ
เอาฝั่งนี้นะ
โอ้ยหนามากเลยอ่ะ
พี่นายเอาฝั่งนี้นะดูแลเองนะ
โอเคฮะ
กิวตันของใครของคนนั้นนะคะดูแลความสุขอะไรกันเองโอ้
โอ้ ย
ย
มันชั่วโมงเลยอ่ะ
อวบอวบ
เป็นไง
ปวดเนาะ
อวบมาก
เอาหมดเลยนะเอาเลยนะสี่อะไรทีเดียว
โอเค
โอ้ย
ที่สุดแล้ว
เขาเด็ดทั้งเนื้อทั้งกิวตันแล้วก็ซุปใช่ไหมวันนี้เราก็เลยมาซุปแบบหลายแบบมากเลยอ่ะ
ใช่
มีทั้งซุปที่เป็นแบบโฮลมอน แล้วก็นี่อะไรอ่ะซุปไข่
ซุปไข่
ซุปไก่ทามาโกะแล้วก็ของน้องนายข้าง
ซุปกิมจิ
ซุปกิมจิ
สีสันสดใส
ค่ะ
ดีอ่ะ
นะชอบความมีไฟ
ชอบแบบนี้เนาะมันเดือดๆนิดนึง
สุดยอดมากเลย ลิ้นหนานุ่ม จริงๆแล้วนะคะที่สิ่งที่เด็ดมากสำหรับที่พี่อ้อมชอบร้านนี้เลยนะ อีกเมนูหนึ่งก็คือกิมจินะคะ
กรอบกรอบมาก
อร่อยเหมือนเดิมต้องพูดว่าอย่างนี้
อร่อยจริง ๆ มันกินแล้วมันคิดถึงอ่ะ มันอวบใหญ่แล้วก็รสชาติเข้มข้น
ใช่
นะคะไอโชว์หน่อยเนี่ยทำแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ
อย่างนี้จริงๆใหญ่มากกิมจินี่ใหญ่
ลิ้นมาแล้ว เซนไดก็เซนไดเถอะ
อ่ะ เราก็ต้องกวาดขึ้นไปอย่างนี้
โอ้ยลิ้นร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยไหม ได้ชิมซุปยังคะ ชิมซุปหรือยังซุปฮอร์โมน
อืม
อยากมาชิมลิ้นบ้างนะ
ยอด
ลิ้นนี่แบบ แบบนี้ละ
นี่คืองานดีอ่ะ
ลิ้นนี่แบบ
ยอดเนี่ย
อร่อยไหม
Japan อร่อยสุดๆ
ลิ้นนะคะมีสองแบบนะ คือ
อืม
แบบอันนี้เรากินอ่ะแบบหนาแบบหนาก่อนนะคะ
อืม
คือส่วนตรงกลาง แล้วก็จะมีส่วนที่อยู่ที่แบบว่าส่วนปลายที่มันจะแบบว่ากรุบกรุบสำหรับคนที่ชอบกรุบกรุบนะย่างเลยเอากรุบกรุบลงเลยค่ะ
อ่า กรุบกรุบหน่อยครับต้องกรุบกรุบมา
กรุบๆหน่อยกรุบๆหน่อย
มาก
กรุบกรุบลงให้หมด
อืม
กรุบกรุบเอาเลย
โอ้โห
มันยังไม่
ใช่ชอบซอสมัน
โอ้บูรูบูรูนี่คือ
อืมคืออะไรอ่ะ
อะไรอะซุปกระดูกหมูใช่ไหม
ก็คือเนื้อ
เหรอ ซุปกระดูกเนื้อเหรอโอ้ยจำได้อร่อยจำได้แล้วจำได้แล้ว
ซุปฮอร์โมน เป็นเครื่องในวัว แล้วมีมันด้วย
ซุปเครื่องในวัว
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยมันฉ่ำอ่ะ
สุดยอดใช่ไหม
หวานอร่อยเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดอร่อยมาก
ต้องกินด้วย
ก็ได้นะ อันนี้ก็กันเลย
เผ็ดมาก
มากเลยแหละ
เผ็ดออกหูเลยอ่ะ
แซ่บอ่ะแซ่บเนาะแซ่บ
นี่ลายมันสวยๆเลย
เห็นไหมแซ่บ คารูบี้มาน้องนายคารูบี้
ลายมันสวยๆเลย
น้องนายต้องย่างเพราะพี่ไม่มีที่ย่างพี่ก็จะรอกินอย่างเดียว
เรากินอย่างเดียว
ไอ้ก็ไม่มีที่ย่างไอ้ก็จะรอกินอย่างเดียว
ไหน
เรากินอย่างเดียว
จานอยู่ไหน
จานกินอย่างเดียว น่ากินจัง
เออไอซุปเผ็ดนี้ใช้ได้นะ
เผ็ดมากเลยเนาะ
ขอชิมหน่อย เผ็ดพี่อ้อมกินไม่ได้
แต่บอกว่ามันหมดอันนี้ อยากให้บูมาย่างก่อน
หรอ
อ้าวเราคิดเราสูตรอ่ะ
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
โหลุ
เผ็ดจิ๊บเลย เผ็ดมาก
กลานเลยอ่ะ
โอ้
ยัง
แรงมาก
โอ้สุด
โอ้แรงอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้จะไปละเออได้แล้วมันเล่นไฟเห็นไหมมาหนึ่ง
ไฟมากดูดิ
อร่อยม
ชิ้น
เล่
าก
เดือดมาก
นกับไฟ
เราต้องดูแลเนื้อดีๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไม่ก็มันก็ไหม้
มีสองอย่าง
ได้แล้วเหมือนกัน
นี่แค่สองอย่าง
หายหรือไม่ดี
หายหรือไม่นี่
ตรงนี้เขาบอกว่าให้กินกับวาซาบินะ
แซ่บมาก
เป็นพริกขี้หนูที่แซ่บจริงๆอ่ะ
สุดยอดใช่ไหม
ได้แล้ว
ห่อวาซาบิมาเลยนะคะ
โอ้โหมาใหญ่ขนาดนั้นนะ
บ้างวาซาบิ
เนาะ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยพอดี
โอ้ย
อร่อยทุกเมนู
หอมมาก
มันยิ่งกว่าคำว่ากูเนอะมันต้องแบบว่าสุโก้ยเลยไม่ใช่แค่กู
ใช่
หอมมาก
เนื้อของเขาอ่ะจริงๆเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางแบบ มิยาซากิ
โอ้ยเนื้อมิยาซากิใช่ไหมอร่อย
เนื้อมิยาซากิดีมากแล้วก็มีรอบๆ Tokyo อย่างชิบะหรือว่าแถวกุนมะ
อ่า
แต่วันนี้เรากินก็คือมิยาซากินะครับ
ว่าแบบเด็ดขนาดนี้
นี่เลยยุเกะฮะ
โอ้โห
เอเชียอีกแล
เนื้อ้ดิบ
ว
ยอด
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
อืม
ยุเกะนี่เด็ด
เมนู ต้องบอกเลยว่า เมนูนี้เนี่ยไม่มีใครแย่ง
เฮ้ยรู้ได้ยังไงชิมอยู่แล้วจำได้ว่าหวานมากที่เนี่ย
เขาถือไปเลยไงคนเดียวไง
น่าใส่พริกขี้หนูนะเมื่อกี้
ไม่ทันแล้ว
ไม่น่าจะทันจริงๆแค่คำเดียวก็หมดไม่ไงสดไหมหวานไหม
อย่าทำหน้าอร่อยโดนแน่
หวานมาก
อร่อยมาก
อืม
ไม่ค่อยอร่อย
ไหนชิมหน่อยนิดนึง
อันนี้เดียว
เนาะเนื้อมิยาซากิอ่ะเนาะสุดยอดอยู่แล้วมันหวาน
ดีมากเลย
หวาน
หวานมาก
ลองชิมซิก้อยญี่ปุ่น
หวานมาก
ก้อยญี่ปุ่นจะเหมือนก้อยไทยไหมนะ
เฮ้ยถ้าเอาไปที่หนูลงอ่ะ หวานอร่อยหวานมาก
ใช่ไหม ต้องมีพริกความพริกหน่อย
หวานลืมอ่ะ
หวานเลยเนาะ
บ๊ายบาย
อู้
ถึงสุดท้ายใครประคบคน
เข้มข้นมาก
แต่คำนี้มันก็ลายอยู่
ลายนะร้านนี้แบบ
ฮารามิ
ไม่
ฟิน ฟินขนาดฮารามิยังฟินเลยเนาะ ฮารามิอ่ะโอ้โหฮารามินี่แบบ
หวานมาก ดึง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 
เป็นไง
หวานอะไรหรอ
ใช่สองอันเลยเพราะว่าทุกคนบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมากจริง
แล้วเราก็ติดสินบนไป ก็เลยได้มาสองชิ้น
นี่
อย่างนั้นเลย
แล้วนะโอ้โหมันเด้งอ่ะ
ไหวไหมน่ะมันใหญ่ไป
อืม
หวานไหมล่ะหวานฉ่ำเลยเนาะ
หวานมาก
ฟินฟินฟิน
มันเด้งนะมันนุ่ม
สุดยอด
มาน้องละลายเวอร์
น้องละลายด้วย
อ้าวมาถึงส่วนสำคัญก็คือ
ตับ
เนี่ยชิ้นใหญ่ๆก้อนโต
อวบมาก
ๆอย่างนี้เลย นี่
เพิ่มธาตุเหล็กกันหน่อยใช่ไหม
ยอด
เด้งไหมเนี่ย
ปกติกินเครื่องในกินตับไหมกินอยู่แล้วแหละนะพวกเราน่ะไม่มีใครไม่กิน
หน้าตับมีลายแทรก
แล้วเขาก็หอมโรยค่ะ วางเลยวาง
สวยงาม
พลิกรอบเดียวเขาบอกว่าให้มันสุกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านหนึ่งก็ฉ่ำๆกิน
จริงเหรอ
decorate
ขอสองด้านได้ไหม เอาฝั่งนั้นเอาออกไปเลยอย่ามาจะกลับ
นี่แหละเขาเรียกว่า เรากินแบบนี้แหละ
เราต้องเข้าทีมกัน
เอาทำอะไร
จะกลับให้ดูว่าด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้นะ นี่ถ้าสุกประมาณนี้เราก็รอนิดหนึ่งแล้วกินได้เลย
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย
กลับนี้ด้วยนะดู
ใครกลับอีกใครกลับอีกใครกลับอีก
จะกินแบบนี้
เปลี่ยนใจแล้ว
มันหนานะ
นี่
อันนี้ของชี่ไม่กลับ
อย่างที่ชี่บอกไงก็เดี๋ยวเหลือไว้ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเราจะ challenge กัน
อันนี้นะ
อันนี้เก็บไว้
ชิ้นนี้เก็บไว้
เก็บไว้นะ
ไปจระเข้เหรอ
เอามาเลยเอามาเลยมา
จานต่อไปทีเด็ดฮอร์โมน ระหว่างรอตับสุกไฟจะลุกแล้ว
ไฟลุกถึง
จ้า
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอีก
อะไรนะไม่รู้
เพลงอะไรอีกแล้ว
พร้อมหน้ากัน สุดยอดมากมันชอบมากอะอะไรแบบนี้
เราชิมตับแล้วนะฮะ
ให้น้องนายรีวิวตับก่อนเลย
ร้อนไหมอ่ะ
อ๋อ
จริงเหรอ
อร่อยนิ่มมาก
นิ่มฉ่ำใช่ไหม
นิ่มๆหน่อยค่ะ
ฮอร์โมนเอาในมือของพี่อ้อมแล้ว คนแรกเลยนะคะที่จะชิม
โอ้โห
เราก็จะกินตับกันเรารอฮอร์โมนสุกๆมัน
โอ้ยอันนั้นมันไฟกินหน่อย
ๆกินได้ทำไมอ่ะ วัวมันไม่เป็นไร
โหดเวอร์
เข้มอร่อยเลยอ่ะอร่อยมากฮารุมอน กินได้เลยน้องนายฮารุมอนอ่ะ อย่างเงี้ยฮอร์มอน
ใช่เลย
วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากตามมากินกับเรานะ รับรองนะคะว่าเด็ดแบบนี้แน่นอน ให้ไปดูแผนที่ใน IG ใน Facebook ก็มีใน YouTube ก็มา ดูแล้วตามมากินนะคะ เดี๋ยวพี่ปูไปขอตัวพิเศษให้
โอเค
แล้วเลือกเนื้อแบบลายมันๆพวกเรานะ รับรองเด็ดฟินไม่แพ้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อร่อยสมกับสโลแกนของพวกเรานะคะว่าสัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่น
กับรายการ Japan อร่อยสุดๆ เย้
ฮารุมันกู
เย้
ยาฮู
Japan อร่อยสุดๆ เย้
พอแล้วค่ะ
海の上の話が聞きたいな。でもでも無知ってバカにしたね。あれもこれもからくりボックスで知ってる。
Japan อร่อยสุดๆ